รู้สึกไงบ้างตอนนี้เรากำลังจะไปสวนหินนะคะจะไปหายนี่จะหาควายค่ะพอดีว่าตอนนี้เขาหลงตอนเช้านะคะมีควายแข่งคู่ค่ะแล้วใส่ชุอถุงตามจริงนะคะไปกับเพื่อนสองคนนะนั่นไงคะมีควายจ้ามีควายค่ะเฮ้ยเสียงมีควาย ไหนไหนเนี่ยไกัดเมื่อกี้มีกัดอะนู่นต้องหามให้ยางนู่นเสื้อขาวน่าปายี่เขาเาให้ก็นชาติาร์ายแล้วครทยหนูอ่ะนี่คือส่วนหินนะครับมูความรู้สึกไงบ้างอาจารย์ดูความรู้สึกไงบ้าง ไปมาทักทีค so, ok? right? right ่ะอาจารย์คะคือ hmm. ว Is ok? right? no. yeah. no. right. no ่าอาจารย์เดินทางมาห้าวันจะรู้สึกไงบ้างคะตอนนี้เหนื่อยอยากกลับบ้านอาจารย์กลับมาเลยอาจารย์ได้ลุ้สูงสักคนรึยังคะอาจารย์ค่ะตอนนี้เรารู้แล้วหินอยู่ตรงไหนเนี่ยเรารู้แล้วเพื่อหินเป็นยังไงเรารู้แล้วว้ยเราถามเราถามลุงมามันไปเจอกันแล้วเราให้บุหรี่ลุงไปตัวนึงเราถามลุงตอบมาเว้ยว่าทีเนี้ยเบียร์เขาเป็นหลังเตาสังเกตทุกวันเป็นเตราหมดเลยเจอเลยนะ หลังหลังหลังสุดโอ้อันไหนสุดล่ะทางไหนอ่ะตื่นพยายามอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปปุ๊บบุ๊คถ่ายรูปมันหักมันเนี่ยไม่หักอ่าเดี๋ด้วยเกาะหก แม่อุ้ยแม่แแม่อยากนั่งมั้งอ่ะนั่งไหมบ้างหักได้หนึ่งสองสามยังไม่ได้ยิ้มป่อยเลยเขบยังไม่ได้ยิ้มฟล่อกเขาบอกว่าหนึ่แตงโมขนาดเฮ้ยพี่เอาดูอัน